ท,ทำไมคะเห้อดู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 อะไรตัวอะไรกันนะคิตตี้ใช่ไหมฮัโลโหลคิตต,ต,ตี้คิตตี้สวยไหมคะผมสิคิตตี้สวยไหมคะคุณชิดหนูมาถึงบ้านเหนือแล้ว สีนุมมาถึงภาพเหนือแล้วค่ะคิตตี้สวยไหมคะคิตตี้สวยไหมมาสพีดแล้วนะคิตตี้สวไหมก็ปั้นวัดบ้านเขาเป็นวัดเขาเรยประกาศออกขี้หมกแตกเประกาออกห้อง ขมูกแตกจดจ่อแม่นางมีโมเป็นขี้มูกน้ะแม่น้ำพ่อพ่อกับแม่เป็นไข่ไม่เป็นขี้มูกอิซาเบลเก่งน้องมือนาเก่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าปานะก่อนแล้วลูกค่ะสวัสดีค่ะเราจะไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมตอนเย็นใช่ไหมหนูจะไปดูคอนเสิร์ตตอนเย็นเล่งป้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะุกมือสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเป็นปันนะ